สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาอีกคือเก่าเนาะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะแล้วขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นผังลาวผังไทยภาคอีสานบ้านเฮากรุงเทพมหานครหรือว่าต่างประเทศเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะ มาพบมาพ้อกันเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ายสามโมงเนาะสาวแตงกับพุ่นแหละ ถือสวิงพ่อแม่พี่น้องสิลงไปหาส่อนเขียดตาแอก มาอ่อมมาแกงอะไรเนาะยามแมลงเนาะยันว่าได้เนาะ บ่มีแนวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ข้าวเนาะใครแต่เฮาบ่ได้ซื้อข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเฮามีเต็มเล้าเนาะเฮาหาแต่แนวกินเนาะพุ่นแหละสาวแตงก็สิลง หลุมพุ่นแหละเนาะไหนาใหญ่ๆพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นเขียดตาแอกมันหลายเนาะ ไปไปสอนนำสาวแตงจักสิได้หรือบ่แหละพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปโซนนำกันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องครับสาวแตงก็สิลงไปพุ่นแหละเนาะ มองลุ่มพุ่นแหละพ่อแม่น้องไหนาใหญ่พุ่นแหละเนาะ ไปหาส่อนเขียดตาแอกพ่อแม่พี่น้องเอามาแกงยามแมลงเนาะ จักสิได้หรือบ่แหละแต่สาวแตงเห็นหัวมันจิ้มอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง พูนได้ลงไปทางพุ่นแหละ เห็นหลายอยู่เนาะยันว่าสอนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกินพ่อแม่พี่น้องถ้าพอหากันเนาะ พ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็ฮอดให้หน้าใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะให้บักใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สวิงเนาะนี่ก็ขู่มาใส่เขียดตาแอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปะหาสิมาสอนกันจักสิได้บ่ได้เพราะว่าสาวแตงเห็นหัวมันจิ้มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแตงสิสอนเมื่อแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงเขียดตาแอกกินก็แซ่บคือกันนะ มาเด้อจ้ามาสอนนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแตงสิปรุงขู่ไปก่อนน้ำก็ลายเด้อพ่อแม่ มาเด้อจ้ามาสอนนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สอนห้อยคันก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เปลืองเนาะเปลืองบ่ทันเปื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตึกจะได้พ่อแม่พี่น้องเขียดตาแอกเนาะ นี่เต้นไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเต้นชูงเลยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้า ได้อยู่เนาะ ว่ามันเต้นไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็ใส่ขู่ก่อน ฮักแข่งมันน้ำเนาะ ไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอนมะแกงพ่อแม่พี่น้องมันไม่น่ากินเนาะ บ่ฮักแข่งมันสิไปเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องฮักแข่งเนาะ ฮักแข่งใส่ขู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำพ่อแม่พี่น้อง เพียงเกือบเพียงหัวเข่าแล้วเนาะมันเลิกลายเนาะสแตงเอาขู่ก่อนเนาะขู่สแตงตั้งอยู่สิ แต่ถ้าบ่ฮักขานี่มันไปเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แค่ตะแอ่งเต้นวิทย์เนาะ ก็ได้อยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง แตงให้เบิ่งเนาะนี่มันสิเต้นนานไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นนะพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่เนาะ โอ้เต้นไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตมันก็บ่ใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องก็มี ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องโตก็สีสันนี่แหละเนาะ โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่บ่ฮักแข่งมันก็ไปขนาดฮักแข่งยังที่ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าสอนนำกันเด้อ สอนเขียดตาแอกเนาะพ่อแม่พี่น้องแดดอลีพ่อแม่พี่น้องว้าตแดดสามโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แหมลังอลีเสือก็แห้งขาดเนาะ แห้งห่อนไหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่เพือง สอนไปเรื่อยๆจนกว่าสิพอแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เก็บขี้เหงื่อทิ่มกันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สอนใหม่เนาะ ผู้สวิงสแตงเป็นจุกโลกขักใช่ได้เนาะ ป้องกันเขียดมันออกพ่อแม่พี่น้อง หอยคันกินพอแตงแล้วคันไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอยคันกะ หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ได้หอดกับปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง พิษเถื่อละสิบโตสิบกว่าโตเนาะพ่อแม่พี่น้องแกงกระปูสนำกันเลยเนาะ โอ้ถ้าแตงสิให้เบิ่งเนาะ สอนถึกมาห้อยคันเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกว่านี่สแตงคันฮอดหัวเข่าแล้วพ่อแม่พี่น้องมึงได้ผูกป้าด คันแล้วพ่อแม่พี่น้องคันห้อยคันแล้วเนาะ โอ้ตน้ำท่วมหัวเข่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปแกงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้อยคันกินคาสแตงแล้วคันแล้วสิได้ปบแล้วพ่อแม่พี่น้องสแตงยังเข็ดตะแอกหลายเนาะอยู่นี่เนาะ แตงก็เลยลงมาสอนเนาะ ส่อนเมื่อแกงกินแรงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังกินเนาะถ้าบ่หาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใครแต่ว่าเฮามีข้าวเต็มเล้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ บางสแตงไปเฮ็ดงานนี่ ซื้อถึงข้าวเนาะ บางเถื่อสแตงก็ซื้อข้าวสิบบาทก็บ่อิ่มนะพ่อแม่พี่น้องสิบห้าบาทซาวพุ่นแหละเนาะ จังอิ่มเนาะซื้อแนวกินอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าตกกระปูกับแกงใส่น้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อยู่พังไทยเคยกินบ่จากแกงแกงเขียดตะแอกนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งสแตงสิแกงให้เบิ่งเด้อจักสิแซ่บบ่แซ่บเนาะ ได้บ่หลายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้บางถ้วยน้อยหนึ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ได้พอแกงแล้วเนาะเขียดตะแอกเนาะพ่อแม่พี่น้องปะสแตงสิขึ้นไปแกงให้เบิ่งเนาะว่าเป็นไปเบิ่งไปส้มนำกันสแตงสิแกงแซ่บบ่ พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิล้างเขียดตะแอกนี่เนาะที่สแตงสอน สอนมาแล้วเนาะก็สิล้างใส่หม้อเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ต้มเนาะ จังสิมาตำพริกแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปูก็ใส่เลยได้พ่อแม่พี่น้องสแตงก็ เขียดใส่หม้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิตั้งเตาเนาะแล้วก็ ใส่มะขามสองหมากพ่อแม่พี่น้องกันคาวเนาะ ก็สิใส่น้ำลงต้มไว้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิไปตำหมักพริกกับข้าวเบื่อเนาะ ต้มไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เขียดกับพอดีสิชุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิเอาข้าวเบื่อลงเลยเนาะข้าวเบื่อตำกับหัวจังไคกับหัวข่าแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขียดจุกแล้วมันก็บ่คาวเนาะสแตงสิเอาเครื่องแกงลงแล้วบัดนี้ แตงก็สิเทข้าวเบื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องที่สแตงตำมาลงหม้อเขียดเนาะ เพราะว่าเฮาเขาล้นข้าวเบื่อแตกเนาะเทพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เทข้าวเบื่อกับหมักพริกที่เครื่องเฮาตำอะไรเนาะ คกใหญ่แล้วบัดนี้ หม้อพดแล้วสแตงก็สิปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะ บอกไปบนห้องแล้วหิวนมแล้วพ่อแม่พี่น้อง แกงแล้วสแตงก็สิมื้อแล้วเนาะ เฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็มื้อพ่อแม่พี่น้องใส่ปลาแดกพ่อแม่พี่น้องปลาแดกตวงอะไรเนาะ อ้อควันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาแดกตวงแล้วก็ ขาดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ใส่น้อย ใส่น้อยบ่แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่หลายเติบ ความเคยชินเนาะ อยู่ฝั่งไทยหลายพ่อแม่พี่น้อง ติดนิสัย ใส่จักน้อยพ่อแม่พี่น้องเพื่อความอร่อยเนาะแล้วก็สแตงก็สิไปเด็ดผักและบัดนี้ เด็ดผักมาใส่แล้วก็ ซีมแล้วก็ป่งพ่อแม่พี่น้องวันนี้ พ่อแม่พี่น้องผักสแตงก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะดอกแคสแตงก็ขึ้นไปเอาพ่อแม่พี่น้องความพร้าวเนาะ ดอกเท่าๆก็เอา <laughs> พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ หลายเติบเนาะสแตงหมักเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากกของหน้าสแตงเด้ดกแท้ๆดอกแคเนาะแล้วก็ผักคือสแตงปลูกแหละสแตงเอามาแต่สวนกล้วยเนาะนี่เนาะผักซีลาวพ่อแม่พี่น้อง ใส่อ่อมเขียดเนาะ อ่อมเขียดแกงเขียดแล้วก็ผักบัวก็ไปเก็บมาเรียบร้อยสวนที่สแตงปลูกใหม่ค่ะก็บ่ทันงามปานใดเนาะสแตงเอาอยู่สวนน้อยพุ่นเนาะ มีสามสวนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักนอกสแตงก็ เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องได้บ่หลายดอกผักนอกได้ซ้ำนี่แหละเนาะใส่ผักนอกน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิมาซอยผักนอกเนาะ แล้วก็ดอกแคนะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เตรียมผักใส่นั่นแหละ เบาใบบุญเพิ่นมาแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง ผู้สมาชิกใหม่เนาะลูกสาวเงาะเนาะผู้เนาะ อันนี้เบาใบบุญอันนี้พ่อแม่พี่น้องอ่ะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาหาแล้วเนาะ เพิ่นหิวแล้วได้ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิได้เวลาแล้วเนาะ แต่งก็สิเตรียมผักนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ซอยผักหนอกเนาะเพราะว่าผักหนอกมันแก่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็สิเลือกเอาตัวอ่อนมันนะเนาะนี่ เป็น หากดำๆสีสแตงกับสีซอยออกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ให้เหลือแต่มันอ่อนๆเนาะ เพิ่นหิวแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาแล้วเนาะบ่าวใบบุญใบบุญ หิวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหิวแล้วบ่ ถ่าก่อนเด้อลูก ถ่าก่อนเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อแกงเขียดก่อน เพิ่นหิวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักอันนี้สแตงกะผักซีลาวเนาะคนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่สแตงกะสิตัดครึ่งตัดครึ่งเลยพ่อแม่พี่น้องก็สิตัดครึ่งเลยเนาะ ตัดครึ่งตัดครึ่งเพราะว่า มันพอดีนะคะตัดครึ่งเนาะก็สิเตรียมไว้แหละ ดอกแค่กะสแตงบ่ได้เอาข้างในนี่มันออกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะสิเห็นเนาะคนไทยเพิ่นสิเอาออกเนาะตอนสแตงเฮ็ดงานบ้านกับเฒ่าแก่สแตงก็เอาอันนี้ออกด้วยนะ นี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ มันสิคมน้ำอันนี้อันยาวๆนี่สแตงก็เอิ้นบ่เป็นเนาะแต่สแตงบ่เอาออกเนาะสแตงสิเด็ดแต่หัวมันจังซี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่สแตงสิเด็ดแต่สจังซี่เนาะทิ่มเนาะสแตงเอาไว้เพราะว่าสแตงหมักคมๆเนาะ <laughs> แห้งคมแห้งแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมักเนาะ ใส่ผักน้อยมันบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ผักหลายๆสแตงก็บ่ได้เน้นเขียดเนาะเน้นผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกแค่ซุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิใส่พวกกกหอมผักอีตู่ลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าดอกแค่มันนานสุกเนาะ นี่ก็เป็นตาแซ่บอะไรพ่อแม่พี่น้องสแตงก็เคยแต่อ่อมเขียดน้อยเนาะบ่เคยอ่อมเขียดตะแอกจากเถื่อเนาะ แกงหรือเอิ้นแกงก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอิ้นอ่อมก็ได้แล้วแต่เนาะ แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวใบบุญเพิ่นหอมบ่แกงเขียดเนาะ หิวแล้วเพิ่นเนาะเพิ่น เพิ่นหิวนมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะ นี่ก็ห้าโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงแกงแล้วก็เหยียบเฮือนพุ่นแล้วเนาะเมื่อกินอยู่เฮือนพุ่นแล้วเนาะพอเข้าก็หนึ่งไปแต่นาแล้วก็เห็ดแนวกินไปแต่นาเนาะอีแม่สแตง เห็ดแนวกินอยู่ไห่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิใส่ผักหนอกต้นหอมเนาะกกหอมหั่นแหละ แล้วก็ผักอีตู่ผักซีลาวเนาะลงไปเนาะบัดนี้ก็ ถ้า ถ้ามันชุกแล้วก็ปงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เมื่อแล้วบาดนี้มันชุกแล้วสแตงก็สิเมื่อแล้วบาดนี้ ปิดทาให้หมอผดจะหน่อยสแตงก็สิปงเนาะปงแล้วก็สิเมื่อแล้วพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหอมหุยๆเนาะก็สิเป็นหน้าตาสิเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงใส่ผักหลายเนาะอ่อมเขียดตะแอกเนาะแล้วเป็นเรียบร้อยแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอิ้นแกงก็ได้อ่อมก็ได้มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้แซ่บๆจ้า พ่อแม่พี่น้องสแตงแกงเขียดตะแอกก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะสแตงก็สิขอตัวลาเลยเนาะบัดนี้เนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์กำลังแห่งใจสแตงสร้างคลิปใหม่ให้พ่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งต่อต่อไปเนาะต่อไปบุญ สำหรับมื้อนี้สแตงก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งเด้อจากคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาเนาะสบายดีและสวัสดีจ้า